สวัสดีครับพบกับผม bomzaghi4 นะครับผมในคลิปนี้ก็ทำตามคำเรียกร้องของหลาย ๆ ท่านนะฮะที่อยากจะให้รีวิวอองตวน กรีซมันนะครับผมเวอร์ชัน Featured Player หรือการ์ดสีม่วง ตัว Player of the Week ล่าสุดเลยนะครับผมซึ่งผมได้มาแล้วก็ทำให้มันเวลตันเลยนะครับแล้วก็ไม่รอช้าครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าอองตวน กรีซมันในเวอร์ชัน Featured Player ตอนเวลตันเนี่ยจะเล่นมันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม และก็เช่นเคยนะครับผมก็จะนำไฮไลท์ที่ผมได้ลองทดสอบเล่นอองตวน กรีซมันในตอนที่เวลเต็มนะฮะเอาไปลองทดสอบจริงนะครับแล้วก็รวบรวมไฮไลท์มาให้ดูกันนะครับระหว่างที่ชมไฮไลท์นะฮะผมก็จะเล่าประวัติของอองตวน กรีซมันให้ฟังคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับอองตวน กรีซมันนะฮะเขาก็ มีชื่อเต็มว่าอองตวน กรีซมันนั่นแหละครับผมวันเกิดนะครับเกิดวันที่ 21 มีนาคม คศ 1991 ปัจจุบันก็อายุ 28 ปีแล้วนะฮะเขาเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับผมปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรอตเลติโกมาดริดในลาลิกาสเปนนะครับแล้วก็เล่นทีมชาติฝรั่งเศสด้วยนะครับส่วนสูงนะครับ174 เซนติเมตรนะครับผมตำแหน่งที่เล่นก็คือเป็นกองหน้านะครับผมส่วนนะครับเส้นทางค้าแข้งในฟุตบอลอาชีพของเขานะครับผมเขาเริ่มเป็นนักฟุตบอลอาชีพเมื่อปี 2009 นะครับกับสโมสรเรียลโซเซดัดนะครับผมเล่นให้กับเรียลโซเซดัดเนี่ย5ปีนะครับปี 2014 นะฮะก็ย้ายมาเล่นให้กับอตเลติโกมาดริดนะครับผมปัจจุบันก็ยังเล่นอยู่กับอตเลติโกมาดริดนะฮะยังไม่เคยย้ายไปไหนต่อเลยนะครับ ลงเล่นให้กับอตเลติโกมาดริดไปแล้วนะครับ161 นัดนะครับยิงไป 87 ประตูนะฮะส่วนในนามทีมชาตินะครับเขาเล่นให้กับ ฝรั่งเศสนะครับผมเป็นรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 19 ปี 20 ปี 21 ปีนะครับผมแล้วก็ปี 2014 เขาก็ก้าวเป็นนักฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่ของฝรั่งเศสนะฮะลงเล่นให้กับฝรั่งเศสไปแล้ว 63 นัดนะครับทำประตูไปแล้ว 24 ประตูนะครับความสำเร็จนะครับผมในนามสโมสรนะฮะเขาเคยได้รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแอตเลติโกมาดริด2สมัยนะฮะคือเข้าชิงทั้ง2ครั้งเลยนะครับปี 2013-2014 แล้วก็ฤดูกาล 2015-2016 เนี่ยเข้าชิง2ครั้งเลยแต่ว่าอกหักมาทั้ง2ครั้งได้แค่รองแชมป์เท่านั้นนะครับแต่ว่าในนามทีมชาตินะครับผมเขาประสบความสำเร็จนะฮะเขาได้แชมป์ฟุตบอลโลกนะครับเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกชนะเลิศเลยนะเมื่อปี 2018 ปีที่แล้วนี่เองนะครับผมแล้วก็ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับเขาได้รองแชมป์เมื่อปี 2016 นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของอองตวน กรีซมันกันในเกมนิดหนึ่งนะครับผม เรามาดูข้อมูลในเกมของอองตวน กรีซมันกันนะครับผมเลเวลตันของอองตวน กรีซมันในเวอร์ชันนี้นะฮะจะอยู่ที่เลเวล 42 นะครับผม ส่วนตำแหน่งที่เขาเล่นได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเล่นได้ทุกตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งในด้านเกมรุกทั้งหมดเลยนะครับผมยกเว้นมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับนะฮะที่เหลือเล่นได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองจับอองตวน กรีซมันกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเราจับให้เขาลงเป็นกองหน้าตัวเป้านะฮะเขาจะมี overall อยู่ที่ 95 นะครับถ้าผมขยับมาด้านซ้ายนะครับผมเขาจะเหลืออยู่ที่ 89 นะครับผมขยับมาด้านขวานะก็คือ 89 นะครับ ถ้าเกิดขยับมาตรงกลางเลยมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยลงไปใหญ่เลยครับผมก็คือ 84 นะครับผม ไม่ใช่ตำแหน่งของเขาอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผมให้ดู กองหน้าตัวต่ำนิดหนึ่งนะฮะ ดูมิดฟิลด์ตัวรุกก่อนครับผมถ้าเราเอาอองตวน กรีซมันไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะก็คือ 94 ลดมาแต้มเดียวนะครับก็ถือว่าพอเล่นได้นะฮะ ถ้าผมจับมาเป็นกองหน้าตัวต่ำเขาจะเหลือ 92 เห็นไหมฮะเหลือ 92 นะครับนั่นหมายความว่าตำแหน่งที่เขาจะมีพลังนะครับมี overall สูงที่สุดก็คือกองหน้าตัวเป้านะครับก็คือ อยู่ที่ 95 นะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ AMF นะฮะอยู่ที่ 94 นะครับผมสำหรับใครที่อยากใช้อองตวน กรีซมันก็ลองพิจารณาพลังค่าพลังตรงนี้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ค่าพลังในด้านต่างๆนิดนึงนะครับว่า มีจุดเด่นในด้านไหนบ้างนะครับโอเคครับอันนี้ก็คือเวลตันนะตอนเวลตันนะครับ ผมดูคร่าวๆแล้วนะครับผมก็ ไม่ได้ มีค่าพลังไหนที่ 90 ปลายๆนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมว่า ค่าพลัง 90 ต้นๆถึง 90 กลางๆเนี่ยก็ถือว่าสูงมากๆแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นจุดเด่นของอองตวน กรีซมันนะครับจะอยู่ที่ความสามารถในด้านเกมรุกนะครับการครองบอลนะฮะแล้วก็รวมถึง การเร่ง speed นะครับผมการใช้ speed ใช้ความเร็วในการครองบอลแล้วก็กระชากหนีคู่ต่อสู้นะฮะ คือมีการครองบอลที่ดีนะครับผมมีค่าพลัง speed มีความเร็วที่ดีมีความพลิ้วนั่นเองนะครับผมส่วนของเรื่องของการยิงนะครับผมก็ความแรงอยู่ที่ 87 นะครับก็ถือว่ายิงไกลได้ในระดับหนึ่งนะฮะไม่ได้แรงตุ้มตามนะแต่ว่าก็ยิงได้นะครับระดับ 80 ปลายๆนี่ก็ยิงไกลได้สวยแล้วนะครับผม curve นะครับยิงฟรีคิกก็ได้นะยิงฟรีคิกก็ได้นะครับ แล้วก็ finishing นะครับการจบสกอร์ 91 นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับสูงหมดเลยแต่ไม่ได้สูงมากนะอยู่ในระดับสูงนะครับแต่ไม่ได้สูงเท่าพวกเมสซี่โรนัลโดอะไรตรงนั้นนะครับผมไม่ได้สูงดีด่าตรงนั้นนะแต่ว่าคือมันก็สูงสูงแต่แบบกระจายกระจายกันไปความสามารถหลายๆด้านประมาณนั้นนะฮะ โอเคก็ แต่ว่า กรีซมันเนี่ยเป็นนักเตะที่รูปร่างไม่ได้สูงใหญ่นะครับผมสูงแค่ 174 เท่านั้นนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่เขาถนัดก็คือกองหน้าตัวเป้าใช่ไหมฮะกองหน้าตัวเป้านะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าใครที่ชอบเล่น เกมบุกสไตล์ที่แบบว่าโยนเข้าทำจากด้านข้างนะครับใช้ปีกใช้ความเร็วจากปีกแล้วก็โยนเข้าไปนะครับผมให้กองหน้าตัวเป้าเนี่ยจบสกอร์อาจจะเป็นลูกโหม่งหรือลูกชาร์จอะไรก็ตามนะครับผมถ้าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยอองตวน กรีซมันจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ถนัดเล่นลูกกลางอากาศแล้วก็มีความสูงแค่ 74 เท่านั้นนะครับ ถ้าคนที่จะถนัด เหมาะกับอองตวนกรีซมันน์มากที่สุด ผมว่าจะเป็นคนที่ชอบเล่นสไตล์ทะลุช่องนะอองตวนกรีซมันน์เล่นกองหน้าตัวเป้าใช่ไหมครับแล้วก็เล่นความเร็วอะใช้ความเร็วนะครับอาจจะเป็นแผน 4-4-2 ก็ได้นะครับใช้ความเร็วนะครับทะลุช่องแล้วก็ใช้ความเร็วของอองตวนกรีซมันน์เนี่ยที่มีความพลิ้วมีการครองบอลที่ดีนะครับผมกระชากหนีกองหลังได้ดีนะครับหรือว่าจะขยับเขามาเป็น มิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้นะมิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้นะก็ overall มันก็ลดเหลือลงเหลือแค่ 94 เท่านั้นก็ถือว่ายอมรับได้นะครับผมเพราะว่าเขาเป็นคนที่รูปร่างไม่ได้ใหญ่นะครับ ส่วนสกิลก็ หอบหิ้วมาด้วยสกิลที่เป็นทางด้านเทคนิคหมดเลยนะครับผมเรื่องของ Sombrero Double Touch นะครับผม Mid Range Curler นะครับผมแล้วก็สกิลเกี่ยวกับการยิงทำประตูนะครับ Chip Shot Rising Shot นะครับผม One Time Shot นะคือครบเครื่องนะครับ แถมเรื่องของการ crossing ก็มีนะฮะคือสกิลมาเยอะเลยนะครับ เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 6 9 สกิล10 สกิลครับท่านผู้ชม 10 สกิลเต็ม max เลยนะครับ ไม่สามารถเพิ่มสกิลได้มากกว่านี้แล้วนะฮะ อันนี้คือรายชื่อสกิลนะครับ โอเค ก็ อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติในเกมนะครับ หวังว่ามันคงจะชัดเจนนะสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะได้อองตวนกรีซมันน์มาแล้วจะปั้นตัวเดียวต่อดีหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดใครอย่างที่บอกนะใครชอบสไตล์เล่นทะลุช่องหรือใช้ความเร็วหรือแผน 4-4-2 ที่แบบไม่ได้โยนเปิดไม่ได้โยนเปิดโยนเปิดอะไรเงี้ยอองตวนกรีซมันน์ก็เหมาะพอสมควรนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในเกมที่ผมได้ลองใช้เล่นคร่าวๆนิดนึงนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมก็คือเราจะใช้อองตวนกรีซมันน์ให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะฮะก็คือใช้ความสามารถของเขาในเรื่องของความเร็วแล้วก็การครองบอลนะครับอาจจะเป็นกองหน้าตัวเป้าก็ได้นะครับผมแต่รูปแบบการทำเกมของเรานะฮะควรจะเป็นการ เล่นแบบทะลุช่องนะครับไม่ใช่แบบว่าเข้าทำจากด้านปีกแล้วโยนนะฮะอาจจะเข้าทำด้านปีกแล้วก็หักเข้ามาอันนี้ได้แต่อย่าโยนบ่อยนะครับผมหรือว่าจะขยับเขามาเป็นกองกลางตัวรุกก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะขยับยอมลดพลังนิดนึงนะครับอาจจะขยับเขามาเล่นในด้านปีกก็ได้ ถ้าเกิดจะไม่มีตัวอื่นที่ดีกว่านะครับโอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะอัพอองตวนกรีซมันน์ต่อหรือเปล่านะครับผมใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเพื่อนเพื่อนท่านอื่นได้ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Complicate.